คุณหมอครับ อาการขี้หูอุดตันมันมีอาการยังไงครับ มีวิธีการรักษายังไงได้บ้าง บางคนบอกว่าเอ้ยไม่เคยแคะหูเลย หูต้องแบบมีขี้หูอุดตันแน่เลย หรือจริงๆแล้วอาการขี้หูอุดตันมันคืออาการของอะไรคะอาจารย์กิฟต์คะ
ก็คือตรงตัวเลยค่ะ ก็คือขี้หูเนี่ยมันไปอุดตรงบริเวณรูหู
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันปิดสนิทเนี่ยก็จะทำให้มีอาการยังไงก็คือการได้ยินลดลง เพราะว่าแทนที่เสียงมันจะผ่านรูหูไปโล่งๆใช่ปะคะ
ค่ะ
มันก็มาติดขี้หูก็ทำให้มีอาการการได้ยินลดลงหูอื้อ
อืม
หรือว่าถ้าเกิดมันแน่นมากๆ
ค่ะ
หรือว่าขี้หูไปโดนแก้วหูก็อาจจะทำให้มี การปวดหูได้หรือว่าหูชั้นนอกอักเสบตามมาได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการรักษาทำยังไงก็คือไปให้คุณหมอเนี่ย เอาขี้หูออกให้หมดนะคะแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดอีก
ค่ะ
ก็คืออย่างเช่นแคะหู
อืม
ปั่นหู เพราะว่าเวลาที่เราปั่นนะคะเราเข้าใจว่าเราจะเอามันออกมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าบางทีตรงส่วนปลายของขี้หูเนี่ยมันถูกดันบี้เข้าไปบี้เข้าไป
ค่ะ
บางทีเคยเจอเป็นรูปถ้วยเลยค่ะ
อ
ไม่
เป็นรูปถ้วย
ืม
<laughs> ขดขดขดเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นงดปั่นงดแคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงเจอในเด็กเหมือนกันไปว่ายน้ำ
อ่า
แล้วเวลาที่น้ำสกปรกมันเข้าไปในหู
อืม
อือหือ
แล้วขัง แล้วมันเกิดการพองกันอะไรก็อาจจะทำให้มีภาวะอุดตันได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรักษาไม่ยากค่ะ มาให้คุณหมอเขาเอาออกให้
ค่ะ
แล้วคุณหมอก็จะดูว่ามันมีภาวะแทรกซ้อนอะไรเปล่า มีหนอง มีติดเชื้อ มีหูชั้นนอกอักเสบ แก้วหูดีไหม ทะลุหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะดูอีกให้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้การดูแล